สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ วันนี้มาอัปเดตตุ๊กตุ๊กดัมครับ ที่อู่ต่อเติมทรัพย์ให้ดูครับ แกใส่กระบอกดัมเรียบร้อยแล้วครับ นี่เพิ่งใส่เสร็จวันนี้เลยครับ นี่โฉมหน้าของเขาข้างหน้าครับ ก็จะคล้ายๆคันก่อนๆนี่แหละครับ แต่ว่ามันติดที่เพิ่มดัมขึ้นมาครับ นี่สภาพโดยรวมการเชื่อมกันนี่ก็เนียนๆเลยครับดูครับนี่ โอ้ นี่ครับ ไอ้คันนี้เป็นคัน CD Max ครับ คัน C ใหญ่เครื่องเป็นของไอ้เกียร์เป็นของไซโคลนครับ นี่ครับ ได้แล้วครับดัมไฟฟ้า นี่เฉพาะตัวดัมแกถามสอบถามแกบอกว่าซื้อมา22,000นะแต่22,000ได้ชุดทั้งชุดกระบอกอะไรเรียบร้อยหมดเลยใช่ไหมนี่
22,000เท่าไหร่2,000กว่านี่แหละแต่ไม่รวม
โอ้ 22,000กว่าครับไม่ใช่22,000ถ้วนครับ นี่ครับ นี่ครับ เอามาใส่แล้วครับนี่ เหล็กใช้เหล็กรางเลยครับนี่ สวยๆเลยครับ นี่ ไอตัวนี้ก็สั่งโรงกลึงครับ ว่าทำมากับกระบอกดำมันเล็กครับแกบอกว่า 2,000 กว่านั่นแหละครับ นิ้วสองอันนี้เป็นนิ้วครึ่งนะตาเนาะ นิ้วครึ่งครับ นี่ครับเชื่อมสายเรียบร้อยแล้วครับ ประมาณอีกวันสองวันน่าจะยกดัมให้ดูได้ครับแต่ยังไม่ได้ทำกระบะแค่ลองประกอบยกดัมดูครับ นี่ คันสีสวยๆเลยครับ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามแกได้ครับข้อมูล เรื่องราคา คร่าวๆแกตีไว้ที่140,000ครับคันนี้ พร้อมใช้งานเลยครับ140,000ไม่รวมเครื่องนะครับ ตัวเปล่าครับ140,000ครับ นี่ ถ้าอยากรู้ข้อมูลโดยละเอียดครับโทรมาสอบถามครับ อู่ต่อเติมทรัพย์ครับโทรมาเล่นโทรมาคุยกับแกได้ครับ นี่ถ้าสนใจเรื่องตุ๊กๆครับไม่เอาแบบดำก็ได้ครับ แต่ตัวนี้ครับนี่แหนบเดี๋ยวจะเสริมให้อีกครับ นี่ยังไม่ได้ทำครับ รอทำข้างบนเสร็จก่อนครับ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดทีหลังครับนี่มาอัปเดตให้ดูครับนี่ การเชื่อมก็เนียนๆเลยครับนี่พูดเกือบตกเขมรแล้วอี จะพูดเขมรไปเดี๋ยวคนอื่น เขาไม่รู้เรื่องอีก รู้แต่คนแถวนี้ นี่นะครับนี่ นี่นะครับ ตัวนี้ครับนิ้วครึ่งครับ นี่ทำเองครับให้โรงกลึงเขากลึงมาให้ครับ ถูกกว่าซื้อมายกชุดครับ ยกชุดเล็กกว่านี้ครับแกบอกว่าเล็กกว่านี้ครับราคาก็แพงกว่านี้ด้วยครับ นี่ สภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ โอ้สวยมากเลยครับนี่ผมเห็นยังอยากได้เลยครับนะ อยากจะมีไว้สักคันหนึ่งนะ ดำ ไว้ขนข้าวตามรถเกี่ยวครับ นี่ บางทีไปเกี่ยวข้าวครับเหลือแต่คนชราครับให้เอารถไปขนให้ด้วยครับ ใส่3 ตันกว่าครับโกยจนลิ้นหอบหมด ลิ้นหอบเลยครับ ตกเมนอีกแล้ว นี่เลยครับสภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ ช่องวางแบตเตอรี่ครับนี่ การเชื่อมการนี่ก็เนียนๆเลยครับ สวยครับคันนี้สวยครับขนาดยังไม่ได้นี่ครับผมเห็นแล้วว่ายังว่าสวยเลยครับนี่ สภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งพวงมาลัยบ้างครับ นี่ สวยๆเลยครับ โอ้ พวงมาลัยแกใส่ให้อย่างดีเลยครับนี่ คันนี้แกจะใส่ power ให้ด้วยครับ แสนสีมี power ด้วยครับ บรรทุกหนักจะได้ไม่ต้องเลี้ยวยากครับ ถ้าอยากได้เพลาลอยครับ แกก็มีใส่ให้ครับแต่ว่าต้องคุยราคากันเอานะครับเพลาลอยกระทะ หรือว่าอยากใส่แต่กระทะก็ได้ครับ แต่ว่าแหนบแกเสริมเดี๋ยวแกเสริมให้ครับ หรือว่าอยากได้ดัมใส่เพลาลอย โทรมาสอบถามเรื่องราคาได้ครับ140,000ก็ถือว่าไม่แพงนะครับนี่ต่อใหม่ทั้งคันครับ เหล็กก็นี่เหล็กรางอย่างดีเลยครับหนาๆเลยครับนี่ กระบอกดำก็เบิกใหม่เลยครับไม่ใช่ของเก่านะครับนี่ เบิกใหม่เลยครับ แต่ว่าคันนี้มีเจ้าของแล้วครับคันนี้เขาจองมาแล้ว แต่ว่าถ้าสนใจครับโทรมาสอบถามแกได้ครับ จะให้ขึ้นใหม่แกก็รับทำหมดครับ หรือว่าจะใส่สโลว์ด้วย แกก็ทำให้ได้ครับ จะใส่สโลว์ใส่เกียร์2ลูก หรือว่าจะดั้มแขวนล้ออีกนี่ตรงนี้อีกล้อหนึ่งก็ได้ครับเป็น6ล้อครับ แกทำให้ได้หมดครับ โทรมาสอบถามโทรมาคุยกับแกได้ครับ สอบถามรายละเอียดครับแกไม่หวงวิชาไม่หวงความรู้หรอกครับ โทรมาคุยมาเล่นกับแกได้ครับ แต่สภาพโดยรวมผมถือว่าสวยเลยครับนี่ น่าจะแข็งแรงครับนี่ สภาพก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ ผมพาไปดูข้างหน้าเนาะ โดยรวมข้างหน้าครับ โอ้ย อาจจะรกนิดหน่อยครับเดินสะดุด นี่ครับ สภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ ช่วงนี้ฝนตกครับทำไม่ได้ไวครับบางทีไฟดับด้วยครับ นี่ครับ ถ้าสนใจรายละเอียดอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ อยากสอบถามอุปกรณ์เพิ่มเติมว่าใส่ชิ้นนี้เพิ่มชิ้นนี้ราคาเท่าไหร่ โทรมาคุยกับแกได้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรอู่ไว้ใต้คลิปครับ ภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้เลยครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดแชร์กดติดตามด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้เพลินรถเกี่ยวซิ่งด้วยครับ สวัสดีครับ